ฮ่องเต้ครับผม ลดการเดินได้เยอะครับ แต่พื้นที่นาผมจะแคบหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับสบายครับสบาย หัดขับใหม่ครับหัดขับใหม่ ถ้าเป็น ไร่ยาวๆสบายครับ ถ้าดินแห้งจะไถง่ายกว่านี้ครับ โซเฟอร์ใหม่ครับโซเฟอร์ใหม่ ให้มันตรงๆเด้อโซเฟอร์ใหม่อ่ะ ปราบเซียนนี่ให้นี่ มันเลี้ยวมันเลี้ยวดู ผมเป็นคนรีวิวครับจากผู้ใช้งานจริงนะครับ
แต่ว่าน้ำมันก็สิลงอยู่แหละเนาะแต่ว่ามันก็ไปลุ่มไหลไปได้คือเก่า
เออมันดินมันดินซุ่มอยู่ขันมันดินแห้งก็ที่ไถง่าย ก็โซเฟอร์ใหม่อยู่
สมมุติน้ำแหมน้ำก็ไปได้คือเก่า
โอ้ยน้ำก็ไปได้
มันก็ลวดๆไปคือเก่าบ่ว่าว่าติดสิติดจังไดแล้วเบิ่งล้อมันมัน
มันรวดๆไปคือเก่า เฮ้ยมันบ่ติดดอก
มันหลวงตวงหลวงตวงไปเยอะกันแล้ว
มันดีก็ย่างหลายเด้อนี่ สองถ้ามีสองเที่ยสองคนนี่ก็แล้วตัวนี่